สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับมิตรรักนักสะสมทุกๆท่านที่ติดตามช่อง Scottman Channel นะครับ วันนี้ผมจะมีวิธีดูพระปั้มข้างกระบอกนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญนะครับ เป็นพระเหรียญนะครับ อยู่ในช่วงปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ถึงปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นะครับ ซึ่งเรามีวิธีการดูและสังเกตได้ง่ายๆนะครับ อันดับแรกนะครับ ริมขอบเหรียญนะครับ จะมีลักษณะเรียบ บริเวณสันขอบนะครับ จะเรียบและมีรอยขีดข้างๆเหรียญนะครับ เป็นตัวตัดนะครับ บางๆนะครับ ข้อที่สองนะครับ ตรงหูของเหรียญนะครับ จะมีการเชื่อมนะครับ มีสองแบบนะครับ จะมีการเชื่อมและไม่เชื่อมหูเหรียญนะครับ ข้อที่สามนะครับ การแกะพิมพ์นูนต่ำคมลึกมองดูเหมือนเหรียญตื้น เหรียญจะมีลักษณะหนานะครับ และข้อที่สี่ ธงกรอบเหรียญนะครับ จะมีรอยปลิ้นนะครับ ตรงบริเวณด้านหลังนะครับ ข้อที่ห้านะครับ ลักษณะของเหรียญแบบนี้นะครับ จะตำเคอย่างไรก็ไม่เหมือนนะครับ ข้อที่หกนะครับ เหรียญข้างกระบอกนะครับ ข้างเลื่อยจะสร้างอยู่ในช่วงปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบ ถึงพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นะครับ ก็ปีถัดมาซึ่งเป็นปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบหก นะครับ จะเป็นตัวตัดยุคโบราณข้างกระบอกนะครับ คือการบังคับตัด การตัดที่มีแม่พิมพ์บังคับนะครับ จะนิยมทำเป็นเหรียญรูปไข่นะครับ และก็จะมาเชื่อมหูเหรียญทีหลังนะครับ ส่วนมากจะมีทั้งเชื่อมหูเหรียญและไม่เชื่อมหูเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นการที่ทำง่ายไม่ยุ่งยากต่อการปั๊มนะครับ มันจะมีลักษณะของเหรียญทรงรูปไข่หรือรูปเสมาก็มีนะครับ เหรียญปั้มข้างกระบอกนี้นะครับ เหรียญจะไม่บวมนะครับ พลิกขอบเหรียญให้ตรงนะครับ แล้วก็ดูนะครับ จะเป็นแนวระนาบแนวเดียวกับ เหรียญนะครับ ตรงสันขอบอาจจะมีเส้นเป็นร่องเล็กๆนะครับ ตรงกลางนะครับ เป็นร่องรอยของการอัดกระบอก เป็นการทำแบบ คล้ายๆทำเหรียญกระสาบนะครับ การอัดกระบอกเหรียญนะครับ แบบปั้มข้างกระบอกนะครับ มันจะเหลือปีกเกินๆนะครับ มันจะมีเป็นแบบติ่งๆนะครับ ถ้าปั๊มขยับหรือปั๊มซ้อนกันนะครับ เส้นก็จะทับกัน และยังมีตำหนิ ยิ่งชัดเจนเลยครับ เหรียญบางเหรียญนะครับ ที่เป็น เหรียญปั๊มกระบอกนะครับ เกิด เสี้ยนเล็กๆนะครับ บนสันขอบนะครับ หูเหรียญจะเชื่อมด้วยน้ำประสานทองนะครับ แล้วก็เป่าด้วยความร้อน แล้วก็น้ำประสานทองนี่ก็จะทำหน้าที่เชื่อมหูเหรียญให้ติดกับตัวเหรียญนะครับ ก็ลองดูตัวอย่างกันตามไปในรูปแบบคร่าวๆนะครับ พอเป็นความรู้เพื่อประกอบในการศึกษานะครับว่าเหรียญ วิวัฒนาการเหรียญที่ทำแบบเหรียญปั้มข้างกระบอกจะเป็นยังไงนะครับสำหรับคนที่ สะสมพระเครื่องหรือสะสมเหรียญนะครับที่มีเหรียญสวยๆสามารถส่งรูปมาให้เราดูได้ที่เพจ คลิปเด็ดน่าดู Scottman ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนที่รับชมและติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ